นี้อ่าเป็น kit ยู อาร์ สองสองสอง ดี นะครับตัวนี้ นะดู ชัดเจน อ่าตัวนี้ก็ อืม ให้เห็นปะ ก็ตัวนี้ใช้ลองใช้งานร่วมกับ เอ็กซ์ แอร์ นะครับ นะ ก็เท่าที่ลองก็ตอนนี้ที่ตัวไมค์นะผม ตัวไมค์ผมลบ ลบไปที่หัวไมค์ลบไป สิบสอง สิบสอง ดี บี นะครับ นะ test one two three นะ ลองผมจะตะโกนใส่ไมค์นะครับดังๆ three hey hey one two three เนี่ยก็ ตัว receive ก็ยังปกติ ไม่ peak เข้ามานะครับสุดแต่ก็ยังไม่ไม่ peak ก็ปกติถ้าจะ peak มันจะขึ้นเป็นรูป สัญลักษณ์สามเหลี่ยม นะครับ test one two three เอา test one one two สวัสดีครับ test one one two ก็โอเคครับเสียง โอเคนะครับ โอเคครับนี่ครับโอเคครับ โอเคครับเรียบร้อยนะฮะ ยู อาร์ สองสอง ดี นะครับก็เหมือนเดิมครับหัวไมค์ก็ใครอยากได้ชัวร์ก็ไปเปลี่ยนใส่หัวชัวร์แต่ปกติของมันก็ดีอยู่แล้วนะครับใส่ชอบแนวใสๆนะครับ ก็ได้เลย สี่ test one one two สวัสดีครับ